ในขณะที่มันเริ่มขยับเข้ามาแล้ว มันเริ่มขยับเข้ามาแล้ว มันได้กลิ่นเรา มันได้กลิ่นเรา <laughs> เอาชน ชนล่ม <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เขาว่ากันว่าใน map นี้เจ้า Skibidi Toilet เนี่ย ได้ทำการบุกเมือง Brookhaven แต่ไม่ได้บุกแค่ตัวเดียวนะ มีเป็นร้อยๆตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปเล่นแบบนี้กันดีกว่า ไปดูซิว่าเราจะโดนหลอกหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดขึ้นจริงในเมือง Brookhaven ไปดูกันเลย เอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วจะเห็นว่าเราอะมาอยู่ตรงล็อบบี้ แต่ว่าล็อบบี้อะมาอยู่ตรงแบบว่าชั้นลอยฟ้านะทุกคนนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตรงล็อบบี้เนี่ยมันมี item อะไรให้เรามากมายก็ไม่รู้ แล้วก็เป็น item ฟรีๆด้วยนะ ให้เรากลายร่างเป็น Among Us ได้ด้วยนะ แล้วก็มีหลายสีมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นโซน วี ไอ พี นะกี่บาทมาดูซิประมาณ หกสิบ Robux นะทุกคนนะ พอส่องเข้าไปในโซน วี ไอ พี เนี่ย มันก็จะมีแต่หมวกแล้วก็หมวกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ซื้อดีกว่า แล้วมันเป็นเมือง Brookhaven ยังไงเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราลองส่องด้านล่างดูไหมว่าข้างล่างนั่นคือเมือง Brookhaven หรือเปล่า จากการที่ขยายแล้วก็ส่องดูนะคะ มันมัน Brookhaven ตรงไหนเนี่ย แต่ที่เหมือน Brookhaven มีอยู่ตรงนึงนะทุกคนนะนี่คือตรงนี้เลยมาดูกัน นี่จะเห็นว่า Brookhaven อ่ะมันจะมีเหมือนเป็นเนี่ยเห็นป้าขาวๆอ่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะพี่นิวเรียกว่าซุ้มประตูนะคะนี่เหมือนแค่ตรงนี้นะ นอกนั้นคืออะไรก็บ่ฮู้เอาแหละงั้นเดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปไหมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ item อะไรเลยอะลงไปกันไปดูซิว่าด้านล่างนั้นน่ะจะมี Skibidi Toilet จริงหรือเปล่านะคะไปนะคะกระโดดลงน้ำไปเลยค่ะเฮ้ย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  อุ้ยมาเป็นโอ้โหมาเป็นฝูงเลยอะอย่าบอกนะว่าเราต้องเอา item ใส่เข้าไปงั้นเดี๋ยวเราลองใช้นี่ดีกว่านะคะนี่ speed นะคะมันจะมีให้เลือกระดับ speed เอาแบบร้อยห้าสิบไปเลยแล้วเราก็จะวิ่งไวทุกคนไปถ้าเกิดเรามี speed วิ่งไวเนี่ยเราจะหนี Skibidi Toilet ทันไหมไปดูว้าโอ้โหแล้วหล่นมาตรงมันพอดีเลยอะไรจะโป๊เช็คขนาดนั้นรู้สึกว่ามันพอดีเกินไปหรือเปล่าแล้วพี่นิวก็เผลอไปเหยียบม็อบ Among Us นะอ่ะไม่เป็นไรไปค่ะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะโหโดดไกลมากไหนอยู่ไหนล่ะเออ ตามเราไม่ได้นี่ด้าจะบอกว่าเราวิ่งไวขนาดหูมันอยู่ทุกซอกทุกมุมเลยโอ้โหโอ้ยทุกคนมันอยู่ทุกซอกทุกมุมเลยอะแล้วอย่างหนึ่งนะคะมันมีเยอะมากเออถ้าเกิดเราไม่ใช้ walk speed อะเราก็จะตุยอย่างเดียวนะเอาใหม่นะไปไปด้านนี้ปึ๊บมามาสิจ้านี่มาเลยอยู่ไหนจ้าจะบอกว่าตรงนี้ไม่มีนะเออตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี Skibidi Toilet สักตัวเลยอะอุ้ยนี่มันโรงเรียนใน Brookhaven เหรอเนี่ยตั้งแต่ปีพศไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปดิในนี้มีปะเฮ้ยจะบอกว่าในนี้ก็ไม่มี Skibidi Toilet นะคะมันเป็นโรงเรียนร้างหรือเปล่าเนี่ยทุกคนนะมีห้องน้ำด้วยอ่ะเข้ามาห้องน้ำดิอ่ะในห้องน้ำนี่มี Skibidi ปะอ่าไม่มีนะทุกคนนะไม่มีนะมันไม่ได้โผล่มาจากส้วมตรงนี้โอเคเอาไปกันดีกว่ารู้สึกว่าในโรงเรียนนี้ปลอดภัยนะโอ้โหพอออกมาก็ไม่ปลอดภัยแล้วแหละแต่ว่าเราใช้ walk speed นะถึงร้อยห้าสิบขนาดนี้ยังไงซะมันก็ตามเราไม่ทันหรอกรู้สึกว่ามันอยู่ในน้ำเออมันมาแล้วมันมามันมาแล้วเบลอเบลอเบลอยังไงก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าเรามี walk speed แกวิ่งตามฉันไม่ทันหรอกนะโอ้โห มาเต็มเลยอยู่ตรงสะพานนะคะแต่ขอถามคำนึงนะมันเป็นแบบว่า Brookhaven ยังไงเนี่ยมันไม่ใช่ Brookhaven เลยนี่มาแล้วมาแล้วมาดียังไงก็ตามเราไม่ทันหรอกโอ้โหเราวิ่งไวขนาดนี้เดี๋ยวขอเข้าไปในบ้านดิโอ้จะบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านในอ้า แกก็ไวเกินนะคือเมื่อกี้จะบอกว่าพี่นิวนะคะเจอรูปแบบบ้านเหมือนใน Brookhaven เลยนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นพรมวิเศษนะคะแล้วก็มี speed coin แล้วก็มีวิทยุน่าจะต้องเสีย Robux นะดูซิว่าเท่าไหร่รู้สึกว่าพรมวิเศษเราราคาแปดสิบ Robux เฮ้ยจะบอกว่าราคาก็ไม่แพงนะถ้าเกิดเป็น speed coin ล่ะ speed coin ราคาเจ็ดสิบห้า Robux นะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้นะ Robux พี่นิวไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อสักอย่างไม่ได้เลยความจริงเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะเพราะว่าเรามี walk speed อยู่แล้วนะคะยังไงซะเราก็แบบชิวๆอยู่แล้วอ่ะโอ้โหมาโอ้โหโอ้ชิลมากเลยทำไมมันโหดแบบนี้เดี๋ยวพี่นิวจะพาลงไปดูบ้านตรงอ่าบ้านที่มันเหมือนใน Brookhaven นะทุกคนนะอ่านี่ไงบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้อ่ะโดดเข้ามาฟึบโดดยังไงล่ะฟึบเออโดดได้ทุกคนนี่ไงพอเราเข้ามาจะเห็นว่านี่มันเป็นบ้านที่เหมือนใน Brookhaven หลังเดียวนะใน map นี้เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันนะฟึบฟึบฟึบโอเคฟ้าบเออเข้าไปได้ไหมจะบอกว่าประตูล็อกนะคะติ๊งตอง <laughs> จะติ๊งตองหาใครเลยเนี่ยไม่น่ามีใครมาเปิดแต่พอเราเข้ามาในโซนนี้เราก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันมีกำแพงล้อมรอบเลยอะ่ะมีกำแพงล้อมรอบแบบนี้นะเจ้า Skibidi Toilet นะคะตามเรามาเข้ามาไม่ได้เอ้ยเอ้ยทุกคนเอ้ยเอ้ยโอ้ยเห็นไหมมันทะลุกำแพงเข้ามาแล้วอ้าวยังไงล่ะครับนายเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่านายกระโดดไม่ได้ Skibidi Toilet แน่จริงนายก็เข้ามาดิโดนายเข้าไม่ได้หรอกเอาดีเอาดีแน่จริงแกก็เข้ามาดีแกเข้ามาไม่ได้หรอก แกเข้ามาไม่ได้หรอกดูหน้าตามันนะหน้าตามันเหมือนอาฆาตเรามากอุ้ยจะบอกว่าด้านนี้ก็มีนะคะอย่าบอกนะว่าตอนนี้เราถูกล้อมรอบไปด้วยเจ้า Skibidi Toilet แต่เราจะมัวมายืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราแบบว่าข้ามออกไปอีกฝั่งนึงดีกว่าไปเนี่ยเพราะฝั่งนี้ไม่มี Skibidi Toilet นะคะในขณะที่มันเริ่มขยับเข้ามาแล้วมันเริ่มขยับเข้ามาแล้วมันได้กลิ่นเรามันได้กลิ่นเรา <laughs> เอาชนชนล่ม <laughs> จะบอกว่าชนล่มนะคะวิ่งไปชนล่มแล้วคราวนี้ตัวเองก็นอนตุยอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โหตายเถอะทำไมชีวิตมันเป็นเยี่ยงนี้นะคะกำลังจะหนีได้อยู่แล้วแต่ว่าเดินไปชนเสาล่มนี่นะทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเหยียบตรงแป้นสีเขียวอ่ะมันจะพาเรา warp ไปแบบนี้หรอหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ไปนะคะลองดูนะไปอันนี้เหยียบอ๋อมันพาเรา warp มาอีกแบบนึงนะคะเอ้าอันเนี้ย Brookhaven ของแท้เลยเนี่ย <laughs> เออเนี่ยถ้าเกิดเนี้ยคือ Brookhaven นะคะแล้วเมื่อกี้มันพาเราไปเมืองไหนเนี่ยมันก็จะมี item นะคะเหมือนใน map เมื่อกี้นี้เลยนี่มี walk speed นะคะแบบนี้เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะมีพรมให้เราฟรีๆเลยเหรอเฮ้ยแบบนี้ก็แจ่มดีไม่ต้องซื้อเลยอะโอ้โหอันนี้คือมีพรมให้เราฟรีๆเลยนะคะแล้วก็มีเป็นเหมือนเจ้า Skibidi Toilet นะคะนี่เต็มเมืองเหมือนกันนะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะพรมโอ้ จะบอกว่าเมื่อกี้ลอยพรมไม่สูงนะลอยพรมเตี้ยไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราลองใช้ walk speed แล้วกันนะไป ฟึบไปเลยอ่านี่หล่นลงมาตรงหลังคาเลยคนสร้าง map นี่คือสร้างแต่บ้านหลังนี้เหรอเนี่ยแล้วบ้านเต็ม map เลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดเรายืนอยู่บนหลังคาบ้านแบบนี้มันก็สบายดิเพราะว่า Skibidi Toilet มันขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะคะอ่ะลองลงไปดิโอ้โห เต็มเลยทุกคนเต็มหน้าโรง <laughs> เต็มหน้าโรงพยาบาลเลยอะอะไรมันจะเต็มขนาดนี้ลงไปอีกสักรอบหนึ่งนะคะไปค่ะฟึบแบบนี้นะคะโอ้โหนี่ค่ะเออนี่ค่อยเป็นแบบว่า Brookhaven หน่อยถึงแม้ว่าตรงทะเลจะไม่มีน้ำก็เหอะพอเรามาตรงโซนนี้นะ Skibidi Toilet ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะส่วนมากมันอยู่ตรงอ่าตรงใจกลางเมืองนะคะเดี๋ยวเราลองล่อเจ้า Skibidi Toilet นะคะมาตรงนี้ดีกว่ามาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเออมาดิเออมาล่อมาตรงหลุมนะคะดูซิมันจะตกหลุมหรือเปล่าอ้าวมันไม่ยอมมาทุกคนดูดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตรงหลุมแล้วเอ้ยมาดิมาดิอ้าวไปไหนล่ะเดี๋ยว <laughs> เอ้ยฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่จ้าเออค่อยๆเออมาดิมาตรงหลุมดิลองล่อมาตรงหลุมนะมันจะตกหลุมหรือเปล่าอ้าวมันเริ่มขยับมาแล้วเอ้ย หลุมก็ทำอะไรมันไม่ได้นะคะมันวาร์ปหลุมมาเลยจ้าเอาละตอนนี้นะเราก็เปลี่ยน map แล้วนะคะจะบอกว่าใน map นี้มันได้ทำการอัปเดตเจ้า Skibidi นะคะเข้ามาใน map อย่าโทรหาใครตอนตีสามถ้าเกิดเราโทรหาเจ้า Skibidi ตอนตีสามนะคะมันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันได้อัปเดตเข้ามาใหม่เรามาดูกันดีกว่านะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำการโทรเลยจ้า อ่าตอนนี้กำลังโทรอยู่นะคะมาดูกันหน้าตามันหล่อนมากเลยอะรูปโปรไฟล์ในโทรศัพท์อะไปจ้ะจะรับไหมแค่นั้นก็ไม่รู้แต่ขอให้รับนะเอ้ยรับแล้วมาดูดิ เอออะไรอะฉายไปที่ส้วมแล้วก็โผล่มาจากส้วมนะคะ อ่าแล้วก็หัวหมุนโชว์ไปหนึ่งทีอ่าเป็นไง แล้วไงจ๊ะตัดภาพไปที่ ตัดภาพไปที่ไหนจ๊ะยังไงจ๊ะอ่ะ โอเคแล้วก็ออกมานะคะอ่าแล้วเขาก็แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> มา มาแบบนิ่งมากอ่ะ ทำไมน่ากลัวล่ะ แล้วดูเข้ามาใกล้ด้วยอ่ะแล้วก็ตัดภาพไปที่ไหนอีกโอ้จะบอกว่าลืมถ่ายลืมแคปภาพ Skibidi นะคะอ่าแล้วก็ตัดภาพไปที่ส้วม แล้วยังไงจ๊ะ จะบอกว่านายหันข้างเราทำไมอ่ะเรากลัวนะ เรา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 กลัวนายนะเอ้ยถ่ายก่อนเออนี่ไงแคปภาพสักหน่อยนะทุกคนนะอ่าแล้วเขาก็ยืนนิ่งนะไม่ทำอะไรเลย ยืนนิ่งมากอ่า สวัสดีจ้านี่นายไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยหล่อนนะอย่าไปอยู่ตรงที่มืดๆดิมาคุยกันก่อนนะ น่ากลัวนะนายอ่ะเออแล้วนิ่งมากเลยทุกคน แล้วคือยังไงอ่ะถ่ายดิอ่ะถ่ายไปแล้วจ้ะอุ้ย ไปโผล่ห้องน้ำชายด้วยนะคะนั่นดู แล้วหัวสลับไปสลับมาด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายไปยังไงเนี่ย คือจะบอกว่านายตลกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วไงต่อ แล้วคราวนี้ อย่าบอกนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย จะดูหน้าดิ ทุกคนดูหน้าดิ ดูเขาทำหน้าดิ นายมันจะน่ากลัวเกินไปนะ อ้าวแล้วตัดภาพไปที่ไหนเนี่ย เฮ้ยหวัดดีจ้าอ่ะแชะจ้า แล้วทำไมนายว้าไปหลายที่จังล่ะ โอ้โห จะบอกว่านี่คือโต๊ะกินข้าวนะ แต่ว่าเอาโถส้วมมาทำเป็นเก้าอี้ เออหวัดดีจ้า <laughs> นี่มันโลกของ Skibidi Toilet ชัดๆเลยนะคะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาโปนออกมาด้วย โอเค โอเคทุกคน เป็นอันจบนะคะ กับการ <laughs> จะบอกว่ามันก็ดูแบบ เออดู jump scare ดีนะคะแล้วมันก็หลอนๆนะ กับการแบบว่าโทรหา Skibidi Toilet ตอนตีสามเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าหาโทรดีกว่าหลอนมาก แล้วทุกคนพี่นิวก็ได้พาทุกคนนะคะเข้าไปดูว่าถ้าเกิดในเมือง Brookhaven เนี่ยมีเจ้า Skibidi Toilet ประมาณหนึ่งร้อยล้านตัวไม่ถึง แบบว่ามีเป็นฝูงนะคะมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ก็เป็นประมาณนั้นแหละอะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้โลกใบนี้มีเจ้า Skibidi Toilet แค่ตัวเดียวก็พอนะ เพราะถ้าเกิดมันมีเป็นฝูงเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวนะทุกคนนะอะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บมันยังไงคะกับการที่เราจ่ายสองร้อย Robux แล้วจะกลายเป็น Skibidi Toilet เวอร์ชันเราอ่ามาแล้วนะคะ ดูซิอ๋อเป็นแบบนี้เหรอ ขนาดไอ้สามหัวตรงนี้มันยังคอยาวเลยอะแล้วทำไมเราคอยาวไม่ได้ล่ะ นี่เราอุตส่าห์กลายร่างเป็น Skibidi Toilet แล้วนะ เราอยากคอยาวอะตอนนี้คอยังสั้นอยู่เลยทำยังไงให้คอยาวอะอ๋อรู้แล้วมันบอกว่าให้เรากดตัว E เนี่ยนะอ่ากดตัว E เป็นการแบบว่า damage ใส่แล้วก็ทำให้เราคอยาวด้วย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเออเราทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> สามารถ damage ใส่คนได้หรือเปล่าอ่ะเออนี่ฉกคนเลยฉกคน ยังไงเนี่ยอ่ะดู <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าสงสารตัวเองก็ไม่รู้นะทำไมชีวิตนี้ต้องมาอยู่ในส้วมแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้
My neighbors compete to see who can put up more blinding.